สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ Pongpan Chanel นะครับ หรือครูพันธ์พระเครื่องนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ก็จะนำวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ มาให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี นะครับ ติดตามรับชมกันนะครับ ว่าวันนี้นะครับ วัตถุมงคลที่อยู่เห็นเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นของหลวงพ่อเพี้ยนนะครับอคัตโมนะครับ ก็มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ มาดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นจากนี้นะครับ เหรียญแรกนะครับ เหรียญห้าแฉะนะครับเขาเรียกเหรียญห้าแฉะนะครับ เรียกว่าที่ระลึกทอดกฐินปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ อันนี้นะครับ มหาเหรียญมหาราชหลวงพ่อเพี้ยนอคัตโมนะครับ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เหรียญรุ่นมงคลมหาบารมีทวีโชคหลวงพ่อเพี้ยนอคัตโมนะครับ อันนี้ไตรมาสห้าศูนย์นะครับ อันนี้เนื้อสามกษัตริย์นะครับ สวยงามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสือแซยิดนะครับ แปดห้านะครับ ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ อันนี้เป็นเสือแซยิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ย ให้ดูนะครับ อ่า เหรียญเจริญพรบนนะครับ ครบรอบเจ็ดรอบ ครบเจ็ดรอบนะครับ หลวงพ่อเพี้ยนนะครับ เหรียญนี้ก็นิยมเหมือนกันนะครับผมมงคล แปดสิบเจ็ดนะครับ อ่า มงคล แปดสิบเจ็ด เนื้อทองแดงครับ เหรียญหล่อนะครับ ชมต่อเลยนะครับ อันนี้เป็นพระกิ่งชัยวัฒน์นะ พระชัยวัฒน์วิมลสมณวัฒน์เจริญพรนะครับ เจริญ แปดสิบสี่ อันนี้เป็นเหรียญสมเด็จหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองแล้วก็จะมีเนื้อทองแดงตรงนี้ครับ เหรียญนี้มีประสบการณ์แล้วนะครับ เราจะเปิดให้ดูครับ ครับ ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อปานนะครับ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ นี่ครับ ด้านหลังครับ อันนี้ก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่มีประสบการณ์นะครับ ติดตามรับชมนะครับ ผมจะทำคลิปในเหรียญรุ่นนี้นะครับ ดูต่อนะครับว่ามีอะไรอีก นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เหรียญเขาเรียกเหรียญพุทธสอนนะครับเหรียญ ส่งน้ำ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับหลวงพ่อเพียรอาคาธโมนะครับ เหรียญนี้ก็สวยงามนะครับดูนะครับโอ้สวยงามนะครับ ราคาก็ไม่แพงเลยนะครับเหรียญนี้นะครับสวยงามจริงนะครับ อืม ด้านข้างโค้ดวอทอด้วยนะครับ ด้านหลังเป็น เจดีย์นะครับ วัดเกินกฐิน อ่า เหรียญนี้ก็อีกเหรียญหนึ่งนะครับเหรียญที่มีประสบการณ์นะครับเขาเรียกว่า เหรียญเมตตาแปดแปดนะครับ นะครับหรือ เป็นเหรียญนั่งพาน นะครับ อ่านี่ครับสวยงามนะครับซีนเดิมจากวัดเลยนะครับเหรียญนี้นะครับบูชาจากที่วัดมานะครับ มีโค้ดพอพานดาวกระจายนะครับเอ้ยไม่ใช่นะครับโค้ดวอทอนะครับ ขออภัย ด้านหลังตอกโค้ดด้วยนะครับผม สวยงามนะครับผม ก็เป็นรายการย่อยๆนะครับแต่ ก็เป็นชุดที่เก็บสะสมด้วยนะครับรายการย่อยก็สะสมนะครับ เพราะว่าพุทธคุณเท่ากันหมดนะครับผม มาดูนะครับ ฝั่งนี้บ้างนะครับ อันนี้ก็มาจากวัดเหมือนกันนะครับ เรียกว่า ลูกเหมือนปั๊มนะครับปี ไตรมาสห้าแปดนะครับ อันนี้ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ ปั๊มห้าแปดนะครับ นะครับสวยงามนะครับผม ก็ใครที่ชอบนะครับสะสมนะครับ วัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่อเพี้ยนนะครับก็เข้ามาชมกันได้นะครับ เข้ามาชมกันได้นะครับจะเนื้อ หลักเนื้อย่อยก็นะครับ เชื่อว่านะครับพุทธคุณนะครับเท่ากันนะครับ สำหรับคนที่ชอบสะสมแล้วก็ศรัทธาใน พระเดชพระคุณหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ ก็เป็นอะไรที่ นะครับ จะต้องดูทุกวันนะครับส่องทุกวัน ดูแล้วเพลิดเพลินนะครับมีความสุขนะครับ เราอยู่กับสิ่งที่เราชอบนะครับผม อันนี้เขาเรียกว่า ยอดขุนพลนะครับ ยอดขุนพลเมืองละโวนะครับอันนี้เนื้อทองเหลืองครับรุ่นเจริญยศนะครับไตรมาส สี่เก้านะครับใช่ไหมครับสี่เก้านะครับสี่เก้า ไตรมาสสี่เก้านะครับ สวยงามนะครับ อีกรุ่นหนึ่งที่ชอบนะครับ สมไว้นะครับ วันข้างหน้านะครับ วัตถุมงคลก็จะเริ่มหายากขึ้นทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการย่อยๆนะครับ เพราะว่า คนที่ศรัทธาหลวงพ่อนะครับ เพิ่มมากขึ้นทุกวันนะครับ แต่ว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อที่สร้างสร้างไว้ให้เนี่ยครับมีจำนวนเท่าเดิมนะครับ ก็จะค่อยๆเลือนหาม ค่อยๆจาง ค่อยๆเลือนหายไปนะครับ ผมก็จะอยู่ในกับผู้ที่สะสมแล้วก็ผู้เช่าหาบูชาไปนะครับผม อันนี้เป็นเสือนะครับ จำไม่ได้ครับว่าเป็นเป็นเสือปีไหนนะครับผม แต่ถ้าผิดพลาดอะไรก็ขออภัยครับ น่าจะเป็นปีห้าเก้าหรืออย่างไรนะครับ เสือจิ๋วรุ่นสุดท้ายนะครับ น่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายที่ผม รุ่นหลังๆนะครับที่ผมไปเช่าหามาจากวัดนะครับ อีกตัวหนึ่งก็ผมได้ใช้ติดกายนะครับ นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะใส่เหมือนกันนี้นะครับ แล้วก็ใส่ไว้ที่กุญแจรถจักรยานยนต์นะครับ คล้องไว้ที่กุญแจรถจักรยานยนต์ ก็จะมีทั้งหมดสาม สามตัวด้วยกันนะครับ เช่ามาในตอนนั้นราคา หนึ่งร้อยบาทนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็จะมีรูปหลวงพ่อเพี้ยนอย่างนี้ด้วยนะครับ อันนี้เลยนะครับ ยอดขุนพลนะครับ เนื้อ อันนี้เนื้อว่านนะครับ ด้านหลังฝังตะกรุดทองคำนะครับ อ่าครับผม ให้ดูนะครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมี เห็นไหมครับ ตะกรุดทองคำนะครับ ก็สวยงามครับผม ขออภัยนะครับ กล้องอาจจะสั่นจนสั่นๆไปหน่อยนะครับ ต้องขออภัย แล้วก็นี่อีกหนึ่งนะครับ ได้มาก็อะไรเอ่ย ที่ระลึกกฐินสามัคคี สิบแปด ตุลา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ หลวงพ่อเพียรนะครับ ปีห้าสองนะครับ อีกเหรียญหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดง อ๋อ มีสองเนื้อครับผม ราคาไม่แพงนะครับ เป็นราคาหลักร้อยนะครับ ไม่แพง ไปกันเร็วๆเลยนะครับ อ่า อันนี้เป็นที่ระลึกวันคล้ายวันมรณภาพหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ หน้ากากทองทิพย์นะครับ อันนี้ทำบุญกฐินเมื่อปีที่ผ่านมาครับ ปีหกสี่นะครับผม อันนี้ก็เป็นมหาอำนาจมหาบารมีนะครับ ปีห้าหนึ่งนะครับ เหรียญ กฐินนะครับ ปีห้าหนึ่ง เหรียญป่าตาลนะครับ อันนี้เหรียญป่าตาลนะครับ เหรียญป่าตาลนะครับ นี่ด้านหลังเป็นหนุมานแปดกรนะครับ สวยงามนะครับผม ก็ หลักๆก็จะ นะครับ วันนี้นะครับ เราก็เอามาดู ชุดย่อยๆนะครับ อันนี้เป็นที่ระลึกกฐินสามัคคี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ผมทำบุญมา ก็จะเป็นชุดอย่างนี้นะครับ อีกตรงนี้นะครับ ก็จะที่ที่ที่ ที่หายไปก็อันนี้ก็จะเป็นเหรียญชนะมารนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ แต่ ผมได้เอาใส่กล่องเก็บไว้อีกนะครับ ยังอยู่นะครับ แต่ว่า ไม่ได้อยู่ในกล่องนี้ละนะครับ เก็บไว้อีกที่หนึ่งนะครับ เป็นเหรียญทองแดงนะครับ เป็นเหรียญชนะมารนะครับ อันนี้เป็น ปีอะไรเอ่ย กล้องโฟกัสนิดหนึ่ง อ่า เหรียญปั๊มห้าแปดนะครับ รูปปั๊มเหมือนปีห้าแปดครับ อันนี้จะเป็นเสือไซยิดนะครับ นี่พระปิตานะครับผม เป็นชุดกฐินปีหกสามนะครับ ก็จะมี เหรียญชนะมารอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ก็บาง รุ่นก็จะเป็น เหรียญเจริญพร เอ่อ เจริญพรล่าง หกสิบ ปี หก เก้าศูนย์นะครับ แล้วก็ เหรียญมนต์มหาการนะครับ จะมีอยู่สามแบบด้วยกันนะครับ ของผมจะเป็นเหรียญชนะมารนะครับ ในทองแดงนะครับผม มีรายการไหนอีกครับ ที่ผมยังไม่พูดถึง หมดหรือยังเอ่ย อ่า อันนี้ก็จะเป็น อะไรเนี่ย มงคลบารมีทวีโชคนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ ก็จะมีทั้งหมดประมาณนี้นะครับ พิมพ์ใหญ่ มีเนื้อสามกษัตริย์อยู่สองนะครับ กษัตริย์อยู่สอง นี่ก็จะเป็น กระไหลทอง อันนี้เป็นทองแดงนะครับ ไมคอนทอง ไม่ใช่กระไหลทอง ไมคอนทองครับผม นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับกับ อ๋อ มีอยู่นี่ อ่า นี่ได้มาจากแต่วัด ตั้งแต่วัดเลย ตั้งแต่ที่หลวงพ่ออยู่นะครับ นะครับ อ่า อันนี้เป็นพระสังฆจายนะครับ มีพยัญด้วยนะครับ รู้สึกว่าอันนี้จะไปทำบุญที่วัดนะครับ ก็จะไปทำบุญที่วัดนะครับ ก็จะไปเสียบ เอ่อ ปัก ก็จะเป็นอะไรเป็นไม้แล้วก็มีให้เสียบ เสียบเงินบูชานะครับ เสียบเงินแล้วก็จะได้อันนี้มานะครับผม ส่วนนี้เป็น เหรียญอะไรเนี่ย เหรียญเส เหรียญเสมา รุ่นมหาเศรษฐีทวีทรัพย์ อ๋อ นี่หลวงพ่อรวยนะครับ ภาษาที่โกวัดจันทร์ อำเภอนครหลวงนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับ ออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อ่ะ มาดูสิ เหรียญนี้ก็ได้มา สวยงามนะครับ ชอบนะครับ จะเป็นลักษณะคล้ายๆเหรียญไตรมาสห้าเก้านะครับ ออกโดยวัดจันทร์นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ทำพิธีที่วัดจันทร์นะครับ อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ไม่ทัน เหรียญรุ่นนี้ไม่ทันหลวงพ่อรวยนะครับ ดูด้านหน้าครับ แต่ก็สวยงามครับ ชอบก็เลยบูชาครับ อย่างนี้ครับ โอ้ย ผิวยังสวย ซีลเดิมๆเลยนะครับ สวยงามนะครับผม ก็ โอ้ย สวย สวยจริง ครับ หน้าเลี่ยมนะครับ ใช้งาน เลี่ยมใช้ให้ลูกให้หลานใส่นะครับ เราก็ได้ใครก็ได้นะครับ ที่ศรัทธานะครับ ที่ชอบนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับพาชมวัตถุมงคลนะครับ เนื้อย่อยๆนะครับ ก็ว่างๆเย็นๆสบายทักทายกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็พบกันเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะนำวัตถุมงคลอะไรนะครับ มาให้เพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ ติดตามรับชมนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ในช่อง Pongpan Chanel และอีกช่องนึงนะครับ คือครูพันธ์พระเครื่องนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ